เรียกได้ว่าแม้ว่าตัวรถจะเป็นรถซีดานครับแต่ก็มีความอเนกประสงค์ในตัวเองค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว BMW ห้าสองศูนย์ ดี สองจุดศูนย์ G สามสิบ M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับซึ่งรถคันนี้เองเนี่ยนับว่าเป็นรถซีดานสุดหรูที่ออกแบบมาเพื่อความสมดุลระหว่างสมรรถนะและความหรูหราได้อย่างเหมาะสมเลยครับท่านผู้ชมและรถคันนี้เองก็เหมาะกับกลุ่มคนวัยทำงานที่ต้องการยกระดับการเดินทางและสะท้อนตัวตนอย่างมีสไตล์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการรถพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเนี่ย BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ Big Auto เราตั้งราคาจำหน่ายไว้ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับซึ่งประหยัดจากการซื้อรถใหม่ได้ถึง หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกันเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นี่ยังเป็นรถที่มีสภาพดีมากครับเลขไมล์น้อยใช้งานมาเพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นครับทำให้ตัวรถยังคงความใหม่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะหนังระบบไฟฟ้าหรือว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆครับท่านผู้ชมรวมถึงครับตัวรถเนี่ยยังอยู่ในการรับประกันจาก BMW ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยนะครับแล้วก็ยังมี BSI Ultimate Plus ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลเมตรด้วยก็เรียกได้ว่านี่เป็นรถ Used Car อีกหนึ่งคันของ Big Auto ที่น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยครับท่านผู้ชมคราวนี้ก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูเรื่องของดีไซน์งานออกแบบแล้วก็เทคโนโลยีความปลอดภัยของ BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้กันต่อครับผมขอเริ่มที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งสำหรับ ห้าสองศูนย์ ดี รุ่นนี้เองครับดีไซน์ตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันครับโดดเด่นด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ตามเอกลักษณ์ของ BMW เสริมด้วยไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี ที่มีดีไซน์เรียวและสวยงามครับและยังให้การส่องสว่างที่ยอดเยี่ยมทั้งช่วงกลางวันและก็กลางคืนด้วยครับรวมถึงยังมีล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วเนี่ยที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและบ่งบอกถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในได้เป็นอย่างดีเลยท่านผู้ชมเส้นสายตัวรถทั้งคันเองเนี่ยครับก็ถูกออกแบบมาได้ตามหลักอากาศพลศาสตร์เป็นอย่างมากท่านผู้ชมทำให้ตัวรถครับสามารถลดแรงต้านทานลมได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับและในรายละเอียดด้านท้ายของตัวรถเองครับจะมีจุดเด่นอยู่ที่การออกแบบไฟท้าย แอล อี ดี ในลักษณะแบบสามมิติด้วยท่านผู้ชมช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่ครับเส้นสายด้านข้างก็ลื่นไหลรับกับฝากระโปรงท้ายด้วยที่ออกแบบให้มีลักษณะคล้ายสปอยเลอร์ในตัวครับช่วยเพิ่มทั้งความสปอร์ตและยังมีเสถียรภาพด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีระบบเปิดปิดฝากระโปรงท้ายด้วยไฟฟ้าพร้อมกับที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ครับสามารถบรรจุสัมภาระได้มากกว่า ห้ ห้าร้อย ลิตรกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าแม้ว่าตัวรถจะเป็นรถซีดานครับ แต่ก็มีความอเนกประสงค์ในตัวเองค่อนข้างสูงมากเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ต้องเรียนแจ้งว่า BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้ครับ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอย่างยิ่ง ตัวรถครับมีระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ รวมถึงยังมีระบบช่วยเบรกให้อัตโนมัติด้วย และก็ยังมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวให้ด้วยนะครับ เมื่อตัวรถเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่อาจจะก่อให้เกิดการลื่นไถลครับ รวมถึงยังมีกล้องมองภาพรอบทิศทางครับ และยังมีระบบ Cruise Control ที่ช่วยรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าให้อัตโนมัติครับ และก็ยังมีระบบ Lane Keeping Assist ที่ช่วยให้ตัวรถครับอยู่ในเลนได้อย่างปลอดภัยครับ ก็นับว่ารถคันนี้ครับท่านผู้ชมนอกจากจะมีเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยที่สูงมากๆแล้วครับ ตัวระบบของรถทั้งหมดเองเนี่ยยังทำงานในลักษณะที่แทบจะเป็นแบบ co-pilot ให้กับเราได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชม คราวนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูหัวใจหลักของตัวรถอย่างเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ตัวเครื่องยนต์เองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาทีกันเลยนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเช่นเดียวกันครับ ระบบอัดอากาศเองเป็นแบบเทอร์โบแปรผันนะครับ หรือว่า วี จี Turbo นั่นแหละครับท่านผู้ชม ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และแรงบิดที่ตอบสนองได้อย่างฉับไวครับ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในระยะเวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสอง วินาทีครับ นอกจากนี้ครับตัวเครื่องยนต์ยังมีระบบหัวฉีดแรงดันสูงหรือว่าหัวฉีด Common Rail Direct Injection ด้วยนะครับ ที่นอกจากจะฉีดน้ำมันได้อย่างแม่นยำแล้ว ยังช่วยให้ตัวรถครับมีอัตราประหยัดน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลลิตรกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ก็นับว่านอกจากจะประหยัดน้ำมันสูงแล้วนะครับ ตัวเครื่องยนต์ก็ยังมีประสิทธิภาพสูงไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ แต่ว่าประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่องยนต์เนี่ยจะทำได้จริงอย่างที่สเปคตัวเลขเขาบอกหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมไปทดลองขับแล้วก็ทดสอบระบบกันแบบจริงๆจังๆให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่าครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้ BMW เนี่ยไม่ว่าจะซีรีส์อะไรก็ตามนะฮะ ผมแนะนำนะเวลาปิดประตูไม่ต้องปิดดังนะครับแบบปิดแบบอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ หรือ จะปิดแบบประคองประคองอย่างนี้ได้ฮะอ่ะ แต่ตัวประตูเขามีระบบ soft close ครับ อันนี้คือปิดสนิทแล้วนะครับเขาจะเป็นประตูดูดเข้ามาให้นะครับไม่จำเป็นต้องไปออกแรงเยอะนะครับ ถือว่าดีนะ นะครับ ใครผอมแห้งแรงน้อยใช้ได้อยู่แล้วนะ สบายๆเลยมาเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าเบาะค่อนข้างไกลไปหน่อยเนาะตัวเบาะเป็นไฟฟ้านะท่านผู้ชม แล้วก็มี Memory Seat สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวรถเองอะ ระบบค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองขับไปแล้วก็จะเล่นระบบเล่นทุกฟังก์ชันให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ทดสอบระบบทดสอบเซ็นเซอร์ ทดสอบเรดาร์ไปในตัวด้วยนะครับ รวมถึง feeling การขับขี่เองอ่ะผมจะลองในส่วนของตัวเครื่องด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเป็นรถมือสองเนาะ จะดูความลื่นไหลด้วยนะครับ แล้วก็พวกช่วงล่างอีกว่าช่วงล่างเนี่ยโทรมช้ำหรือเปล่านะฮะแต่เอาจริงๆจากที่ผมขึ้นมานั่งนะ นี่รถปี ยี่สิบสองท่านผู้ชมอายุอายุรถไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็งาน interior ข้างใน ใหม่อยู่เลยเนี่ยไม่สี่หมื่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวมาเริ่มเล่นพวกระบบต่างๆก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมอย่างตัวรถเองเนี่ยครับเรื่องระบบ safety เขามีระบบช่วยจอดด้วยนะ จอดอัตโนมัติอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวผมลอง test ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนาะก็จอดอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้จอดแบบว่าเป็นเข้าซองนะครับ หรือว่าจะเป็นขนานนะครับ อันนี้อันนี้อยู่ที่เรานะฮะอยู่ที่เราเลือกเลือกได้หมดนะครับมาเดี๋ยวผมลอง วนๆหาที่สักนิดสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ ทดสอบกันตรงนี้เลยดีกว่านะฮะ ไหนดูซิ นะครับผมจะลองเข้าซองตรงนี้ดูแล้วกันเนาะ อ่านะฮะเจอแล้วก็เลือกได้นะจะขนานหรือเข้าซองนะท่านผู้ชมอยู่ที่เราเลือกนะอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาแบบเข้าซองแล้วกันนะครับเลือกได้หมดเนาะก็ทำตามที่เขาบอกนะครับนี่ตอนนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บนะฮะอ่าผม ถอนเท้าออกจากเบรกนะผมเอาไว้แค่ประคองความเร็วอย่างเดียวนะที่เหลือตัวรถ จัดการให้หมดนะท่านผู้ชมนี่ อันนี้ผมแค่ประคองความเร็วเฉยๆนะ นะครับแล้วก็นี่อันนี้คือเขาเลี้ยวเองนะครับแล้วเดี๋ยวลักษณะเข้าเกียร์เดินหน้าอะไรพวกนี้ตัวรถจัดการให้เองหมดอยู่แล้วนะครับและที่ผมชอบเนี่ยมีเส้นวงเลี้ยวทั้งตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วย ผมว่ามันสบายมากเลยอันนี้อันนี้ผมมีหน้าที่แค่ประคองเบรกอย่างเดียวฮะ ที่เหลือเดี๋ยวตัวรถเขาจะจัดการให้เห็นไหมฮะ นี่ขนาดมีเนินด้วยนะเนี่ย ก็ยังคำนวณแล้วก็ขึ้นให้ด้วยนะนะครับนี่ไปไม่ได้นะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งความเร็วใหม่นะเออรู้ว่าขึ้นไม่ได้ก็อ่ะถอย เพิ่มเพิ่มเพิ่มแรงหน่อยนะฮะอะไรอย่างเงี้ย ขอแรงส่งหน่อยนะ เนี่ยค่อนข้างละเอียดนะท่านผู้ชม คือถ้าเป็นอย่างเช่นพวกแบรนด์ตลาดที่เขามีช่วยจอดอ่ะเขาจะไม่มีแบบนี้นะคือติดเนินก็คือติดเลยอ่ะไม่มีเพิ่มกำลังไม่มีอะไรให้นะแต่ถ้าแบรนด์ยุโรปเนี่ยเขาจะได้ความละเอียดมามากขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมนะเห็นไหมเออแล้วเข้าเกียร์ P ให้ด้วยพอจอดเสร็จอย่างเงี้ย ค่อนข้าง smooth นะ นะครับแล้วเข้าเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยเนาะ เออทำงานทำงาน smooth ดีนะครับถ้าเป็นรถยุโรปแบบนี้มา อันนี้ผมลองพวกช่วยจอดให้ดูนะคราวนี้เดี๋ยวไปลองพวก performance ประสิทธิภาพแล้วก็พวกระบบอย่างเช่นพวก Adaptive Cruise Control บ้างแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกนะผมจะ เปิดทุกฟังก์ชันทุกระบบหมดเลยแล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวออกนี่นะครับผมจะเปิดเอาลองเป็นพวกล็อกเลนแล้วก็พวก Cruise Control ก่อนแล้วกันนะ นะครับวันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปสบายๆได้อยู่นะครับ อัตราเร่งดีเซลลื่นๆสบายๆอยู่แล้วนะครับนี่มาเปิดเซตเลย ก็เดี๋ยวผมจะเซตไว้สักเท่าไหร่ดีเอ่ย อืม ตอนนี้มันห้าสิบเอ็ดผมขอเปลี่ยนเลนก่อนนะฮะ เอาไว้อ่ะเจ็บผมเซตไว้เจ็ดสิบนะครับแต่ตอนนี้ อ่ะผมเซตไว้เจ็ดสิบตอนนี้เขาจับคันหน้าให้อยู่นะฮะ นี่นะฮะเออ เนี่ยฮะมันมันยังทำงานได้ปกติท่านผู้ชม ทำงาน smooth smooth ปกตินะครับอ่ะผมเซตลดลงมาหน่อยแล้วกันเอาสักห้าสิบ ห้าสิบนะครับเนี่ยแล้วผมก็เนี่ยปล่อยๆไว้ได้เลยเนี่ย ทุกอย่างทำ auto หมด blind spot ติดหมดเห็นไหมฮะ ผมว่ามันใช้งาน ง่ายขึ้นเยอะนะ แล้วก็ด้วยความที่ตัว BMW เนี่ยฮะซีรีส์เนี้ยเขาเป็น MODEL LCI ใช่ไหมครับทุกผู้ชมเพราะฉะนั้นไอ้พวกฟังก์ชันที่มันเป็นโมเดลก่อน LCI อ่ะเหมือนเขาจะค่อนข้างกักสเปคหน่อยอะไรแบบนี้ไม่ค่อยใส่อะไรมาให้เราเยอะนะฮะแต่พอเป็น MODEL LCI อะไรที่ไม่เคยมีนะครับอะไรที่เคยกักไว้อะไรที่เคยแบบว่าเกิดปัญหาก่อนในโมเดลก่อนหน้านั้นนะพอมา LCI คือทุกอย่างถูกแก้ไขหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้ผมมองว่าประสิทธิภาพกับราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ blind spot อะไรก็ติดหมดนะครับเนี่ยทุกอย่างติด สบายๆเลย เออนะฮะใช้งานในเมืองได้อยู่แล้วนะระบบพวกนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้จะใช้งานอะไรยากเลยเนาะมาเดี๋ยวผมกลับมาคุมเองก่อนดีกว่า แล้วก็ feeling ของช่วงล่างเองท่านผู้ชมถ้าเป็น ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยคือตามเอกลักษณ์ BMW อ่ะช่วงล่างเขาจะแบบแข็งๆหน่อยนะฮะคือคือเขาจะไม่ได้นุ่มเหมือน Mercedes-Benz ครับคือ feel มันจะคนละแบบกันไอ้ feel แบบเนี้ยมันจะทำให้เวลาเราขับอ่ะเราจะรู้สึกสนุกท่านผู้ชมแต่ทั้งนี้เองเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากขับสบายมันก็ทำได้ครับคือตัวรถเขาจะมีเนี่ยครับเป็น individual mode นะฮะเราเข้าไปเลือกปรับได้เนาะ ไม่อยากจะให้พวงมาลัยหนักจะให้พวงมาลัยเบาอย่างตอนนี้ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยมันหนักใช่ไหมผมก็นะ มาปรับเป็น comfort ได้เนี่ยเบาลงนะ แล้วก็ไม่ได้ไวเหมือนตอนแบบเป็น sport mode นะ นี่ฮะ แต่ผมไปสปอร์ตดู เนี่ยสปอร์ตผมรู้สึกหนักแล้วแล้วก็ไวด้วยเห็นไหมครับ เอออยู่ที่เรานะครับเราเลือกได้นะเราชอบชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะครับบางท่านอาจจะชอบแบบขอเครื่องยนต์แรงๆเลยไปแบบว่ากดแล้วพุ่งเลยอ่ะเนี่ยเป็นสปอร์ตได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ขอพวงมาลัยเบาๆก็เลือกปรับได้นะครับจะปรับอัตราทดเกียร์ก็ปรับตรงนี้ได้อีกอยู่ที่เราครับว่าเราจะเลือกเซตให้มันเป็นแบบไหนนะครับแต่ทั้งนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น comfort หมดเลยแล้วกันเนาะ นะฮะเดี๋ยวค่อยไล่ๆไปทีละโหมด นะครับมาเดี๋ยวจะได้เริ่มทำความเร็วหน่อยนึงนะนะฮะ เออแต่พอผมปรับเครื่องยนต์เป็น comfort อะรู้สึกว่าพอกดน้ำหนักไปที่คันเร่งจะต้อง ใช้น้ำหนักมากกว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะ เหมือนเขาประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนาะ แต่จริงๆ comfort ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้ว เออแค่นี้ก็ก็เหลือแล้วนะฮะสบายๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้ใช้น้ำหนักกดไปที่คันเร่งเยอะเลยนะ แต่ความเร็วก็ไปเรื่อยๆเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเนี่ย นะฮะ เออ เนี่ยเร่งขึ้นง่ายด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวขอแรงรถบรรทุกก่อน นะนี่สะพานมันเป็นวันเวย์ขึ้นทางเดี่ยวนะ แล้วขับ comfort อย่างนี้ไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรไปนะฮะตามสถานการณ์นะ แต่เน้นขับสบายๆได้นะแล้วผมก็มองแล้วนะ feel อย่างเงี้ย ขับต่างจังหวัดอะดี นะฮะมาโอ้นี่ comfort จริงไหมเนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมนี่ comfort นี่ขนาด comfort หมดเลยนะผมยังรู้สึกว่าคล่องมากเลยเนี่ย โอเคอยู่นะ ปรับกระจกนิดนึง เออ นี่ขนาด comfort หมดนะท่านผู้ชมเกียร์ก็เซตเป็น comfort นะครับเครื่องยนต์ก็เซตเป็นแบบ comfort นะครับระบบบังคับเลี้ยวผมก็เซตเป็น comfort แต่พอแซงรถบรรทุกเมื่อสักครู่ผมรู้สึกว่านี่ comfort แล้วเออมันยังให้ feeling ที่สนุกอยู่นะ นี่นะครับ BMW เขาจะ feeling จะเป็นแบบนี้มันจะได้ขับขี่สนุกอะท่านผู้ชมไม่แปลกนะเวลาแบบเราเห็นคนใช้ BMW ทำไมเขาขับกันเร็วเพราะว่าตัวระบบรถเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยเขาเชิญชวนให้เราใช้ความเร็วเนี่ย นี่ดูสิ แล้วพอช่วงล่างเขาดีอะท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าไม่ไหวนะ อย่างตอนเนี้ยผมขับอยู่เอาความเร็วประมาณสักแปดสิบแต่ feel อะเหมือนแบบผมขับรถอยู่หกสิบอะ เออแต่มันเร็วนะเนี่ยท่านผู้ชมความเร็วไปเรื่อยๆแต่แต่คือ feel ขับด้านในผมไม่ได้รู้สึกเร็วอันนี้เป็นแค่ comfort เนาะ นะฮะอันนี้แต่ร้อยแล้ว โอ้ผมไม่ได้ใช้น้ำหนักเยอะเลย นะครับเครื่องยังลื่นอยู่นะครับแล้วก็มีความแรงพอตัวท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเป็นสปอร์ตให้หมดเลยแล้วกันนะฮะ ปล่อยให้หมดจริงๆก็มีปุ่มเดียวให้เซ็ตเนาะ ว่าเป็นแบบกลับไปเป็น standard ไหม นะฮะว่า นี่ เออแต่ถ้าเร็วแบบเนี้ย นิ่งขึ้นนะผู้ชมพอปรับพวงมาลัยอะไรพวกเนี้ยไปเป็นสปอร์ตเออนิ่งขึ้นนะฮะ คือถ้าคุณใช้ความเร็วสูงแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ ปรับให้เป็นสปอร์ตไปเลยก็ดีนะผู้ชม อืม คันนี้ ขับทางไกลผมว่าโอเคนะดีเลยแหละขับแบบว่าวันหนึ่งคุณขับรถร้อยกิโลร้อยแปดสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงระยะทางนะขับระยะทางไกลๆขับข้ามจังหวัดไม่เจอรถติดผมว่าคันนี้คือตอบโจทย์มากอ่ะเอออัตราเร่งดีฮะเครื่องลื่นนะครับแล้วก็จากที่ผมขับออกมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยผมรู้สึกว่า มันลื่นเพราะอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมคือตัวรถอ่ะเพิ่งผ่านการ service ครั้งใหญ่ไปตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับก็มูลค่าการ service ประมาณ แปดหมื่น บาทอะนะชิ้นส่วนอะไรต่างๆที่ควรจะต้องเปลี่ยนอะไรพวกนี้จัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเลยได้อะไหล่ใหม่ได้น้ำมันหล่อลื่นของใหม่ได้น้ำมันเกียร์ของใหม่อะไรแบบนี้ทุกอย่างคือมันใหม่หมดอะพอขึ้นมาขับผมเลยรู้สึกว่าเออมันลื่นไหลไปหมดเลยเนี่ย นะฮะแล้วก็เมื่อกี้ติดเหมือนเป็น gesture control เนาะ เนี่ย <laughs> มีอย่างนี้ก็ gesture control อันนี้อยู่ที่คนเลือกใช้นะฮะไม่ถนัดก็มาใช้ multifunction ที่พวงมาลัยได้หมด นะครับมาคราวนี้ตัวรถเนี่ย หลังพวงมาลัยเขามี paddle shift เนาะเดี๋ยวผมจะซิ่งๆหน่อยแล้วกันแล้วเหลือเล่น paddle shift ไปในตัวด้วยนะครับอ่ะอันนี้อยากจะใช้ความคล่องตัวหน่อยมาซิ นี่นะโอ้แล้วถอนเกียร์สมุง smooth หมดเลยเนี่ย อืม นะครับออกขวาไป นี่ นิ่งด้วยเนี่ย ขับสนุกนะฮะจริงๆ เนี่ย เออถ้าต่างจังหวัดจะเหมาะ คันนี้นะฮะถามว่าขับในเมืองได้ไหมในเมืองจะรถติดได้อยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าคุณใช้ชีวิตในเมืองอ่ะแบบว่าวันหนึ่งเราขับรถ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับแล้วเจอไฟแดงบ่อยเจอรถติดบ่อยอะไรแบบนี้ผมจะแนะนำให้ไปดูอีกคันหนึ่งท่านผู้ชมทาง Big Auto เราจะมี ห้าสามศูนย์ อี ครับอันนั้นจะเป็น Plug-in Hybrid คันนั้นจะตอบโจทย์การใช้งานในเมืองมากกว่าฮะคราวนี้เดี๋ยวลอง กลับมาแบบว่าขับสบายๆบ้างนะครับมีน้องตะกล้องนั่งเป็นผู้บริหารอยู่ด้านหลังเนาะ นะครับก็ด้านหลังเองท่านผู้ชมสำหรับซีรีส์ห้าเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วนะครับเป็นรถที่กว้างนะครับ sizing คือใหญ่เลยนั่งสบายนะครับรวมถึงระบบอื่นๆอย่างเช่นพวกระบบปรับอากาศด้านหลังก็มีให้นะครับม่านหลังกันแดดอะไรพวกนี้ก็มีติดรถให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ feeling ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังเองนะครับเขาจะไม่ได้แข็งเหมือน feeling ของคนขับขี่นะคนขับขี่ขับอะเราจะรู้สึกว่าโอเคมันจะมีแรงสั่นสะเทือนหน่อยแต่พอเราไปนั่งหลังอะแรงสั่นสะเทือนมันจะน้อยกว่านะครับก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะมีความสมมาตรสมส่วนกันพอดีเนาะ นะครับมา อันนี้ก็ไปแบบเรื่อยๆนะฮะสบายๆดูอ่ะคันนี้ไม่แซงงั้นผมแซงแล้วกัน <laughs> นะครับโหนี่ comfort เนี่ยขับสนุกท่านผู้ชมคันนี้นะฮะแล้วก็ทุกอย่าง ดีหมดเลย เอาจริง เออเป็นผมนะถ้าเป็นผมถ้าผมใช้ซื้อไปใช้งานนะ ผมจะตั้งพวงมาลัยให้เป็น comfort ฮะ เครื่องยนต์ ก็จะเป็นสปอร์ตเอาถ้าเป็นผมนะถ้าผมใช้เนี่ย นะครับอัตราทดกงทดเกียร์ผมเป็นสปอร์ตไปเลย ถ้าเป็นผมผมจะใช้เซตแบบนี้นะไอ้พวกระบบ driver mode อะไรพวกนี้ระบบการควบคุมอ่ะแล้วแต่ท่านนะครับบางท่านอาจจะชอบพวงมาลัยหนักนะเออก็ปรับปรับสปอร์ตได้อันนี้แล้วแต่คนนะครับเนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างเยอะนะตัวระบบตัวรถนะครับมาเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันอื่นๆบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ สังเกตดูนะผมเล่นไปเนี่ย รถดีไซน์มาดี ออกแบบมาคือผมขับไปด้วยผมดูข้อมูลข้อมูลอะไรพวกนี้ไปได้ด้วยเห็นไหม เออ นะ คือผมไม่ได้มี BMW ส่วนตัวใช้นะแต่คือขึ้นมาขับแล้วแบบ เนี่ยมือขวาจับพวงมาลัยตามองตรงแล้วก็มือซ้ายผมก็หมุนหมุนเอานะฮะแล้วก็ใช้สายตาชำเลืองมาที่ตัวจอเอาว่าเราจะปรับจะดูอะไรนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของความพร้อมของตัวรถก่อนละกันเนาะอย่าง Big Auto เนี่ยฮะรถยุโรปทุกคันอย่าง บี เอ็ม เนี่ยเข้ามาดูได้นะฮะ ทุกอย่างอยู่ในความพร้อมให้ใช้งานได้ทันทีหมดเลยนะครับเนี่ยระบบยางอะไรพร้อมหมดนะครับ แล้วก็พวกน้ำมันเบรกไอ้น้ำขอโทษครับแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้อืม นะฮะน้ำมันเกียร์ทุกสิ่งอย่างของเหลวเนี่ยฮะกำหนดเข้ารับบริการทุกอย่างอยู่ใน มาตรฐานที่บอกว่าพร้อมให้ใช้งานได้ทันทีหมดเลย ถ้ามองในเรื่องของประสิทธิภาพโดยรวมทั้งหมดอะผมว่าใครได้รถคันนี้ไปใช้คือคุ้มมากอะท่านผู้ชม อย่างแรกเลยคือตัวรถเนี่ยผ่านการ service ครั้งใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเงินเสียอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะสองครับราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทอะคือมันช่วย save เงินในการออกรถไปได้ประมาณล้านหกเลยนะท่านผู้ชม นะครับใครที่แบบว่าอยากจะได้รถ BMW นะครับขับดีๆหนึ่งคันเลยนะครับแล้วก็สภาพใหม่เนี่ยเออมีประวัติตัวรถครบนะครับ เจ้าของเดิมก็ใช้มาไม่เยอะด้วยเนี่ย ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ด้านนั้นได้ดีมากๆเลยท่านผู้ชม ผมสรุปให้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมหากท่านผู้ชมกำลังมองหารถซีดานมือสองสภาพใหม่ที่ครบครันทั้งความหรูหราครับมีเทคโนโลยีและก็สมรรถนะสูงรวมถึงยังมีราคาที่ประหยัดเนี่ย BMW ห้าสองศูนย์ ดี สองจุดศูนย์ G สามสิบ M Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้คือคำตอบที่ลงตัวครับนอกจากนี้เองครับทาง Big Auto ยังมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทครับเพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ big auto car dot com ทำเรื่องลงทะเบียนจองแล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ครับรับส่วนลดเพิ่มเติมกันฟรีๆ หนึ่งหมื่น บาทได้เลยนะครับรวมถึงตอนนี้เองครับทาง Big Auto เรามีโปรแกรมดอกเบี้ยพิเศษตัวใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็รถ BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้สามารถเข้าร่วมโปรแกรมดอกเบี้ยต่ำโปรแกรมนี้ได้ด้วยครับและถ้าหากท่านผู้ชมประสงค์ต้องการรูดบัตรเครดิตในการชำระเงินออกรถคันนี้กับ Big Auto ครับสามารถรูดบัตรเครดิตได้เลยนะครับโดยที่ทางเรานะฮะมีโปรแกรมผ่อนบัตรเครดิตเนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนสูงสุดด้วยกันถึงหกเดือนให้อีกด้วยครับและที่นอกเหนือไปจาก BMW ห้าสองศูนย์ ดี คันนี้แล้วครับทาง Big Auto เรายังมีรถยุโรปยี่ห้ออื่นๆสภาพใหม่และมีราคาที่ประหยัดให้เลือกอีกมากมายเกือบ สี่สิบ คันด้วยนะครับหากสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Big Auto ได้เลยครับทางเรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพพร้อมให้การดูแลตลอดเวลาครับและถ้าหากท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชอบใจยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จากทาง Big Auto ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ